สวัสดีนะครับนี่คือรายการ Spirit of Gamer TV นะครับอยู่กับ
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้ว
ใช่
อ๋อรู้แล้วมันถ่ายคลิปใช่ไหม
มันถ่ายจริง
อ๋อ I like sex
เห็นแม่นะครับวันนี้เราอยู่กับกิจกรรม Play with Fan นะครับพอถ่ายคลิปทีนี่คนแม่ง ก็อยากหลุดคอยวะพอถ่ายคลิปทีนะคนแม่งโคตรน้อยเลยแต่พอไม่ถ่ายคลิปนี่แม่งเต็มห้องไปหมดเลย
เปิด live stream ไหม
กูไม่เข้าใจ
ว่างครับ
มองแม่มึงอะ
วีว่างครับวีว่าง
มองแม่มึงอะไปวางกันไป C4 อยู่ไหนงืม
แต่ระเบิดไปเลย ไอเดียว
ใครละไปอ่ะ
ไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยครับ
กูยังไม่ทันเดินไปเลยไม่คิวกันจะหมดทีมเลยอะ
จะรีบคิวไปไหนวะฮะ
ใครละไปอ่ะ
เอาคอสโบมา
แลกปืนอะไรอ่ะ
เอา AK ไป AK ม่วง
เยสเอามาโลดโอเค
เฮ้ยคอปทำไงได้ปืนใหม่วะ
ไม่ level up ไง
โอ้เฮียแม่งเลือกสายด้วยอ่ะ
ครอบแลกมีดกันแลกมีดกันครับแลกมีดกัน
เออ
ผมบอกแม่งเลือกสาย
ไม่มีมีดไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่เฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ย
เดินผ่านไปตัวแล้วครอบทำไมไม่ยิงวะ
มึงบังกูอะ
โทษพี่
ใครอย่าไประเบิด
ฉัน
Do it with flares
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่หัวมันอยู่ตรงนั้นเหรอ
อยู่เห็นปีกอยู่
เยอะคุย
ข้างบนข้างบนอีกข้างบนอีก
อุ้ยร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรง
หลับไปโดนโป่งหลับไป
เหลือหลับ เหลือ10อะหนูหวานอะ มีอยู่
โมเหรอ
เฮ้ย
เอ๊ะมาเล่นอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย
น่าเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนคลิปจาก
ไป
Play with Fair เป็น Play with ไก่นะ
มาอีกแล้วอะไรอาบน้ำแร่ใช่น้ำนมนี่แม่งทุกคลิปเลย
อ๋อ
ไก่อะ
เอา AK เปล่า
ไม่เอามายุ่งกับกู
สัตว์ทิ้งระเบิดแม่ง ทิ้งระเบิดแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเห็นคนเต้นมากัน
ไม่เห็น
ควายเฮีย
เฮ้ยบังแม่งบังแม่งบังแม่ง
วะ
แม่ หุบกันโหด <coughs> ไม่กล้าไปว่ะ
โอ้
<laughs> เต็มตีน โอเค
เฮ้ยคอป
ฮะ
เล่นคนเดียวกับเล่นกับคนมันได้ EXP แตกต่างกันมัว
แตกต่างกันเว้ย แต่ถามว่าต่างกันกูไม่รู้
แล้วครับ ใครละไป ไม่แล้ว
แม่มึง เฟิร์สมึงคิวไม่ได้เหรอแค่นี้
เฮ้ยอะไรทำไมตายหมดอ่ะ
ได้
ยืดบาเลต
เฮ้ยบาเลตเฮ้ยเอาบาเลตมาดิ
โอ้
น้องครับเอา Barrett มาให้ใช้เลยดิ เถื่อนแล้วนะ
เขียนคนไอ้เหี้ย
โหแม่งเกรียนว่ะ ไอ้ Barrett มาดิใครมีวะ
ไม่มี Barrett วะ
เฮ้ยครับบุกไปด้วยกันนะไปด้วยกันไปได้ไกล
Barrett Barrett Barrett
เฮ้ยบางว่ะครับ
เฮ้ยอีไอ้เชี่ย
ก้าวมันยิงเล่นเดียว เฮ้ยผ่าไปตัวนึงแล้วยิงไม่ทันว่าไข่เลย
มานี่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  ยิงทำไมมันรู้ตัว
อุ้ยเฮียยิงแม่นสัตว์
เห็นไหมเห็นไก่ป่ะเห็นไก่ป่ะ ระเบิดไปหนึ่งลูก มันก็มาหนึ่งลูก
น่ารักว่ะ
ต้องอ้อมว่ะต้องอ้อม เสียงไมค์ใครวะ
ไม่พ่อ เฮียแม่งแม่นสัตว์
ผมเจอทีเด็ด
แม่งแม่นสัตว์
เฮ้ยตายเลย เอ้า
A D A G D C A J D P แม่งเกรียน
พ่อมึง
เปล่าอยู่ B เปล่า B
วางแล้วเว้ย ไปแล้ว
คือ headshot
เฮ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ โอ้โหก็หมดแล้ว
วางแล้วเร็ว
อ่ะ
เปิดเป็นหนึ่งทีครับ
มันนี่มันนี่มันนี่
เดิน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 
ฮ่า
เดิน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 
ตื่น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 
การแม่งดูกูว่าวะ เดินเต้นโชว์แม่ง
เฮ้ยขอยืมไอเคเดี๋ยวไอการ
เอาแล้วมึงเอาปืนอะไรมาให้กู
โอเคคนเริ่มเยอะนะครับจะได้
ลิสา
สกายอะ
อย่าบังที่สไนกูนะเว้ย
เดี๋ยวโชว์เคให้ดูเว้ย ดีแคนสคูนะมึง อย่าบังดิครับ
เฮียกาจริงไม่ทันเลย
สมน่ะ
โอ้คุยซะเลย
วะ
ยืมบาเลตหน่อยครับ
ยืมมาเล่นหน่อยครับ กูอยากได้ไหมยังไม่ให้กูยืมเลย
วางบี วางบีครับพี่น้องครับ
ออมเอออมเอได้ป่ะ
เฮ้ยฐานมัน
ออมเอได้ป่ะ เอมีคนดักวะ
ดัก
น้องมึงก็มา
เต็มเลยเฮีย อ้อมกลางไปเลย
ล่างเอมีคนดักป่ะฮะไม่มีก็ขึ้นไปได้เลยผมไปสมทบให้ เต็มเลยนะ
เป็นไงล่ะ เทคนิคสไนขั้นเซียน
ได้ตาต่อไปขอคอร์สโบได้ป่ะ
เปลี่ยนอยู่ ได้
เฮ้ยแต่กูเอ้ยเอาไอเกมเดิมใช่ไหม
โทรศัพท์มาแล้วนึง ชนะอ้าว
น่าแล้วอะไรวะ
อะไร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  ตายมา
ได้ไหม
ยังไม่ได้วางระเบิดเลยเฮีย
เดี๋ยวบูนะ
จะมาละ
ตายมา
ถ่ายช็อตอยู่โอ้
อุ้ยบาเรต
ไอ้โป๊
บาเรต
ฮะเอเดว่ากูเล่นอยู่ เอเดเหรอเอาล่ะ
คลิปมึงยังมีเพ
เฮ้ยมึงจะไปเล่นมึงก็ไปเล่นไกลๆคอนี่ได้ปะจะถ่ายอยู่เว้ย
มันสไนอะไรกัน
กี่คนวะ
สามเฮ้ย
ไกลละไป
เฮ้ยเฮียมันนิว
อุ้ยได้3ตัวเลย
ห้องเต็มยัง
ยัง
จุดไหนเยอะแน่นอนผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนะครับ ผมเห็นพลังงานเดินอยู่เมื่อกี้นะ
เริ่ม
ไกลละไปอ่ะ เฟดฮาร์ดล็อก
ดูกล้านะครับดูเรามาดูกล้าเนี่ย
ไกลละไปไกลละหน้า
ไหนกล้าวะเย็ด
เล่น
เฟิร์สขอเอเคนั่นเอาอะไรวะเอาสไนบอลวะ
เอาสไนบอลมาได้อยากได้
โอ้ยอยากได้
ไม่ต้องไปต่ออะไรแบบนี้ไป
ห้องไหนครับ
ฮะ
งอนเรา
27
เรื่องก่อนเฮ้ยตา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 ยเฮ้ยลงไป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 
เย็ดปืนเป๊ปซี่ไม่ได้เปิด
ชาร์จ
25 25กล้ายิงมันดิ พกไปไว้ทำมะเขืออะไร
พกมึงดูพก
ที่มาแล้ว
อ่ะมา
อะไรวะเนี่ย
เฟิร์ส
ออฟมาดิเอา
สาวคอสโบด้วย สาวคอสโบมาเลยด้วยครับ
ใครถามมึง
เอาไม่เลย
ไม่มีปืน MP5 ชิบหายแล้ว
ปล่อยเฮ้ยจะปล่อยฝั่งนู้น
ชิบหายแล้วเข้าคนละฝั่งตาย
เกียร์ล็อกเกอร์
มีว่างอยู่ครับ
06ทีมทำอะไรกันวะเนี่ย06
เอยาวแน่เอยาว
เราไม่เข้าใจทีม
ไปเจอแล้วก็
สปอยไม่ยิงตายเลย
ป่านไอ้ป่านอ้อมหลังครับไอ้ป่านมันอ้อมขึ้นเนินไปแล้วเนินซ้ายเรา
เฮีย พวกมึงอย่าดักเลยพวก
มึงเจอกูแน่โยก
บ้าอะไรโป่งนะทำจาก
เฮ้ยยังไม่เคลียร์เดี๋ยว
ทีมแม่งทำบ้าอะไรกันวะย้ายฝั่งไว้
ไม่อยากได้ปืนอะไรกันบ้างเนี่ยมีใครอยากได้ปืนอะไรไหม
แต่เอเค
ได้เอเคม่วง
ได้
ไม่เอากูจะสไนบอล
ถ้าเราได้รูดนะครับ
กูไม่ได้ถามมึงได้หรือเปล่า
รูดแม่งก็ไก่ใช้
เออพวกไก่เขาใช้กันเก่งเขาใช้เอเคกันใช่ไหมกะ
จริงๆเขาใช้ AN ด้วย
เราใช้สไนเว้ย
เก่งกับโปย
ดี
เก่งใช้มีดเว้ย
เฮ้ยขึ้นที่หนึ่งได้ไงเนี่ยโอ้โหโคตรโหดเลยโคตรเมพอ่ะ
มึงวางระเบิดอะ
แคนโรสแคนแม่ง10 LC ตอนออนไลน์
ACDC จะได้มันชื่อวงนะ วงในพ่อมึงอยู่ปะกะ โอ้
เกือบผ่านหน้า ระเบิดตรงหน้า
ตัวสปอยแล้วครับ ทำไมยิงไม่โดนวะ
ยิงโดนครับนัดหนึ่ง เป็นไงบ้างเท่าไหร่ครับ
แหลกว่ะ
65
เยอะเยอะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวปิงเยอะปิงเยอะมากอ้อ อะไรวะ
โนบอดี้เลย
ครับเมื่อกี้โดนระเบิดไม่ปิวเหรอวะ
เบิดเลย กูน่าจะปิว
โอ้ใครวะ
ในสอง
ตาย
ไอ้ระเบิด
อ๋อไอ้เฮียนี่ตายแล้วเหรอวางเลยเพื่อน
ได้ที่หนึ่งแน่นอน
บีบีบีไปบีดิไปบีมันวางแล้ว
พี่ดิก
จะโซนทำไมวะ
พี่ดิก
มามันก็โดนคอปยิงอะ
เต้นดีกว่า
เองว่ะ
เดินเดินเดิน
เข้ามาแพ้
เอเคไวโอเลตไม่ใช่เบาๆนะเว้ย
เดินเดินเดิน
แล้วจะเข้ามาทำไมวะเนี่ยเข้ามาเอาแต้มแพ้
พอๆเอเคทองอะ
ตัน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  ตัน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 
เรื่องข่าวอะ แน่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 
เป็นไรเนี่ย
เฮ้ยมีการระเบิดลืม
ว่างเฟิร์สว่าง
วางไว้ตรงแม่
หาย
มาตัวนึงแล้วมาตัวนึง
วะ
โอ้โหอะไรเฟิร์สโอ้ยังไม่โดนเอ้ยบีโดนแล้วบีโดนแล้ว
หัวเรา
ฮุระ
บีโดนแล้วบีโดน
เฮ้ยมอง เออ
เกือบหลับ
อ่ะมัน
เฮ้ยแล้วไอ้นี่ไปไหนเนี่ย
จะไปทำไมอ่ะถูกปากว่ะอะไรวะ
แก้ไม่ได้
หนูหวานหนู ไว้
กูเสร็จ
บูม คิวไปก่อนพ่อสอนไว้นะไม่สนการแก้นะ
แม่งเคาน์เตอร์
มาครับ
มาเว้ยมาเว้ย
ยอมยอมยอม บานบานบาน
ยอม
อ๊อฟอะ
นี่ก่อนนะ
คนเล่นมันเคยยศดาวยศดาวแม่งโหดมาปามันนี่ตายเลย
คอปโหดเกินไปปะ
กูโปรไป
ที
เอาคอปโปครับ
ทีมกูโหดมา59ตายห่า
ที่กูถ่ายไปมันอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่พี่พวกมึงพูดกันกูลืมเร่งเสียงสกายไป
เออ
เอาเหรอ
ไปหาเลย
ACDC แม่งโหดจริงว่ะ โหดเหมือนโปเลยวะเฮ้ยซับสกาย หาย
โยสปอยเห็นตั้งนานแล้วอ่ะเห็นตั้งแต่ขานั่นน่ะ จะเดินผ่านมา
ไม่เห็น
ที่เอซีโหด
เฮ้ยมันโปรล็อกป่ะ
ACDC โปล็อกปะวะ
อย่าไปหาคนโปรอย่างเงี้ย
มันหนีมันหนี
ว่าล็อก เอชช็อต
เฮ้ยต้องวางให้ทันไม่ทัน
แน่เป็นไงเป็นคนปิดหล่อปะล่ะ
หล่อแม่มึง
กูกำลังจะเอาระเบิดมาวางเลย
เข้ามาตายเข้ามาทำไมวะเนี่ย
วันนี้ถ่ายสัก2 episode แล้วกัน
สอง
ลองเอเวอร์โซดเหรอ
episode คืออะไรวะ
episode คือ
ถามพ่อไง
ตอน
บอกไม่รู้ไอ้สัตว์
ตอนคืออะไรวะ
นิดไอ้